นานๆทีจะมีโมเมนต์หวานๆออกสื่อให้ได้เห็นกันสำหรับคู่รักนางเอกซุปตาร์อั้มพัชราภาและหวานใจสุดหล่ออย่างไฮโซพกประธานวง ก่อนหน้านี้ที่ทั้งคู่นั้นควงกันไปออกเดทครั้งแรกหลังจากที่คลายล็อกดาวน์ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนคลับได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันไปบ้างแล้ว อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของไฮโซพกก็ได้ถ่ายคลิปอั้มพัชราภาลงในสตอรี่หลังจากที่อั้มมาเที่ยวที่บ้านของตัวเอง ซึ่งไฮโซพกนั้นก็ได้ทำเมนูสุดพิเศษต้อนรับ โดยในคลิปจะเห็นว่าแม่อั้มกำลังเล่นอยู่กับน้องหมาของไฮโซพก แถมน้องหมาของไฮโซพกนั้นก็ยังเข้ากับอั้มได้เป็นอย่างดี โดยความที่อั้มนั้นเธอเป็นคนรักน้องหมาอยู่แล้ว ก็ยิ่งทำให้น่ารักไปอีกจ้า